น้องไปกับพี่ไป
ประมาณนี้แหละ <laughs> ทีนี้เนี่ย
บ่อยบ่อยบ่อย
บ่อยบ่อย
ทีนี้จะดึงอ่ะ
เอ้ย
ไม่
ไปคุยตรงนู้นหน่อยไป
ส่วนใหญ่เนี่ย
ไปขอไลน์หน่อย ขอไลน์ตรงนู้นไปเอ้ยชื่ออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกระทำกับคนตัวเล็กกว่า ใช่ไหมไม่มีบอกรุ่นนี้จะไปลากรุ่นนู้นโอ้โหไม่มีลากไม่ไป
ไม่มี
ไม่ไป ไม่ไปอ่ะ
คนมดอาจจะเป็นข้อยกเว้นนะ
มันลากไม่ไปอ่ะมัน จะต้องกระทำกับคนตัวเล็กกว่าไง
อ่ะไป
อย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยถ้าคุณเอาออกเลยเนี่ยในทีนี้เอาวิธีการเอาออกก่อน
ส่วนใหญ่จะสะบัด
ทีนี้เอาแน่นๆหน่อยเอาแน่นๆทีนี้เนี่ยคุณดูเนี่ยเดี๋ยวผม อย่างเงี้ยถ้าคุณจับข้อมืออย่างเงี้ย
ไม่ไป
จับวิธีการจับข้อมืออย่างเงี้ยถ้าคุณ ข้อมือออกมันก็คือการจับแบบนี้ถูกไหมครับมันเป็นวงโดนัทอย่างเงี้ยเหมือนแขนเราอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยการจะเอามือออกมาได้เนี่ย คุณออกทางนี้ไม่ได้ออกทางนี้ไม่ได้ออกทางนี้ไม่ได้ออกได้ทางเดียวทางนี้ ถ้านึกภาพนะครับหรือดึงออกไปก็ไม่ได้เพราะมันติด
ส่วนใหญ่จะดึงกัน
ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ข้อมือคนเนี่ย
ดึงข้างหน้า
ข้อมือคนเนี่ย ด้านนี้มันใหญ่ ด้านนี้มันเล็กกว่าใช่ไหมครับ นะด้านนี้เล็ก ด้านนี้ใหญ่นะดูภาพอ่ะทีนี้การจะเอาออกอ่ะคุณ การจะเอาออกเอาแน่นๆครับเนี่ยการจะเอาออกเนี่ย
หมุน
คุณก็บิดข้อมือหน่อยนึง
ดึงออก
ดึงออก
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ฮึบ
ใช่ไหมเอาแน่นๆเนี่ยเอาแน่นๆเนี่ยอ่ะ บิดข้อมือหน่อยนึง
เออพอบิดแล้วมันแบบ
ดึงออก ใช่ไหมมันออกง่ายกว่า
มันฝืนแรงบีบเลยนะครู
ใช่เนี่ยนะอย่างเงี้ย
จริงๆฝืนแรงบีบเลย
บิดกำข้อมือหน่อยนึงปึ๊บดึงออก
ยิ่งมีเหงื่อนะไปเลย
ใช่
อันนี้กำแน่น
หลุด
แน่นะลองกำดูก็ได้เอาแน่นๆเนี่ยเอาแน่นๆเอาแน่นๆแน่นๆนะแน่นๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าดึงเงี้ยไม่ออกใช่ไหมอย่างเงี้ย
คุณแชมป์ลอง แน่นๆเลยคุณแชมป์
นะ
อีพอดลองได้ผมเลย
เพราะอะไรเพราะว่านิ้วโป้งคุณน่ะมันไม่มีแรงมากกว่ามือ
ใช่
ทั้งข้อมือหรอกเพราะถ้าคุณบิดแล้วเนี่ยคุณบิดแล้วเนี่ย คุณการ์ดเอาออก
วืด
เนี่ย
แล้วก็ไป
เพราะนิ้วโป้งมันไม่มีแรงบีบมากพอ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าทำก็ต้องทำไวๆนะครูเนาะใช่ไหม
เร็วเร็วเวลา
ครูแล้วถ้าแขนหนูเล็ก
เหมือนกันไหม
ลองคุณมดลองสิ ลองของผู้หญิงนี่แหละ
แขนนิดนึงไอ้ที่จะไม่ออกเพราะว่าเสื้อเนี่ย เพราะใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยมัน
ต้องลองกับคุณมดเลย โอกาสจริงอาจจะได้เจอเดินจับ
ไป ไป
เนี่ยเห็นไหม
ต้องบิดก่อน
นี่ผมจับแน่นนะผมกำแบบแน่นเลย
หนูไม่ไปเดี๋ยวยังเติมบ้านไป
เนี่ย เนี่ย
ไปขอตั๋วก่อน
เนี่ย
ต้องบิดนะบิดก็ออก
นะ นี่คือแน่นเลยนะคือกำแน่นเลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่การที่คุณจะต้องรีบเอาออก ข้างเพราะเหตุอะไรเพราะว่าถ้าคุณเอาออกแล้วเนี่ยปุ๊บอะไรมาต่อไม่หมัดก็กระโดดก่อนอย่างเงี้ยมุมล่างเงี้ยคุณการเอาออกเงี้ยปุ๊บผมแม่งโดดเข้าใส่เลย
ก็จริง
หรือไม่ทีถ้าเป็นผู้ชายก็หมัดมาเลยถ้าเป็นผู้หญิงก็ เหมือนกันทีนี้ปัญหาเนี่ยเวลาถ้าคุณจะเอาออก บางครั้งเนี่ยคุณต้องยอมให้เขาลากเพื่อรอจังหวะก่อนอันนี้ลาก
ไปไหน
เดินตามเดินตาม
ตามไป
ด้วยกัน
โอ้โห
ยันเลยนะ
แล้วค่อยไป
ยันเลยนะ
ถีบด้วยดึงด้วย
ใช่ไหมถีบเลยนี่แล้วเวลาถีบเนี่ย
ยันเลยนะ
รีวายหรือเปล่าเนี่ย
ถีบได้
เวลาถีบเนี่ยครับ ให้มองที่ประมาณข้อพับ
ประมาณเข้า
อ๋อ
ใช่ไหม
เข่ามันจะอ่อน
ใช่มันจะอ่อนแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นผู้หญิงจะเข้าไปซ้ำอีกทีก็ได้นะแต่ถ้าไม่แนะนำก็ผู้หญิงส่วนใหญ่วิ่งหนีเลยดีกว่าร้องตะโกนให้คนวิ่งช่วยเลยดีกว่า
คุณมดทำไงครับ
ลอง
ลองดูลองดู
9 9 9 928ชักออกมาเลยใช่ไหม
เก่งเวเนี้ย
มดบอกเฮ้ยเดี๋ยวได้ชัก
มดไม่เคยมดเดินตามตลอด
928
ไม่ต้องมาชม
ไม่เดี๋ยวได้ชักเดี๋ยวได้ชัก เพราะว่ามันจะมี
เออ
เดี๋ยว เอานาฬิกาถอดก่อนได้ไหม
ปิดเสร็จปุ๊บไปก่อนเลย